กราบนมัสการพระเดชพระคุณ พระวิทูล วชิระโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร เจ้าวาดวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรมที่เคารพอย่างสูงยิ่ง เรียนท่านชายสิทธิ์สุวรรณโชติ นายอำเภอเมืองมุกดาหาร ประธานในพิธีที่เคารพ กระผม นายอนุชิตชนะวัฒน์ปัญญา วัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร ในนามคณะกรรมการงานนมัสการพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหาร ภายใต้โครงการพัฒนาการตลาด กิจกรรม และประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวกีฬาและนันทนาการจังหวัดมุกดาหาร สู่ความยั่งยืน กิจกรรมพิธีส่งน้ำพระราชทาน พระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหาร ในงานสืบสานบุญประเพณีสงกรานต์ในวันนี้ ด้วยจังหวัดมุกดาหาร โดยท่านวรยานบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ได้มีนโยบาย นำวัฒนธรรมไทย มาสืบสาน รักษา ต่อยอด ให้เกิดคุณค่าทางสังคม และมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ จึงได้อนุมัติโครงการพัฒนาการตลาด กิจกรรมและประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวกีฬาและนันทนาการจังหวัดมุกดาหารสู่ความยั่งยืน ในครั้งนี้ขึ้น จังหวัดมุกดาหาร โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหาร ได้กำหนดจัดงานนมัสการพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหารขึ้น ระหว่างวันที่ 5-7 เมษายน 2568 ณ วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้คงอยู่ รวมทั้งส่งเสริมการนำซอฟต์พาวเวอร์ในมิติศาสนาและวัฒนธรรม มาสร้างคุณค่าทางสังคม และมูลค่าเพิ่มเชิงเศรษฐกิจ สร้างงาน สร้างอาชีพ และกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดมุกดาหาร โดยมีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ครับ การแสดงดนตรี การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน โดยศิลปินพื้นบ้าน น้องๆเด็กเยาวชนในจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียง การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพร้อมหางเครื่อง การประกวดคณะกลองยาวพร้อมนางรำ ซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของจังหวัดมุกดาหาร ที่ยังคงมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นในปัจจุบัน สาธิตและจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมกว่า 50 ร้านค้า จากชุมชนคุณธรรมและผู้ประกอบการในพื้นที่ อาทิ อาหารชาติพันธุ์มุกดาหาร สินค้า GI มุกดาหาร และอื่นๆ อีกมากมาย ร่วมกิจกรรมส่งน้ำพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหาร จำลอง เวิร์กช็อปขันหมากเบงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และร่วมขบวนแห่น้ำส่งพระราชทาน ร่วมพิธีส่งน้ำพระราชทาน ซึ่งเป็นพิธีมหามงคลของพี่น้องชาวจังหวัดมุกดาหาร ในห้วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำสงฆ์มาส่งน้ำพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหาร ร่วมกับประสบนิกรชาวจังหวัดมุกดาหาร การจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดมุกดาหาร ได้รับความเมตตานุเคราะห์สถานที่จากพระเดชพระคุณพระวิทูลวชิรโมลี เจ้าวาดวัดดอยพระพุทธบาทภูมโนรม และได้รับความร่วมมือสนับสนุนการจัดงานอย่างดียิ่ง จากภาคีทุกภาคส่วน อาทิสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร องค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหาร โรงพยาบาลมุกดาหาร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดมุกดาหาร โทรคมนาคมจังหวัดมุกดาหาร สำนักงานสถิติจังหวัดมุกดาหาร สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหาร อำเภอทุกอำเภอและอีกหลายหน่วยงานที่มิได้เอ่ยนามทำให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย สมควรได้รับการขอบคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองมุกดาหาร ได้กรุณามอบเกียรติบัตรให้กับส่วนราชการที่สนับสนุนการจัดงานและกล่าวเปิดการจัดงานตามลำดับต่อไปครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณครับและผู้ให้การสนับสนุนลำดับถัดไปนะครับขอเรียนเชิญผู้แทนจากโทรคมนาคมจังหวัดมุกดาหารครับ ท่านผู้จัดการนะครับให้การสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi และก็สัญญาณในการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ
ค่ะ แรงและก็เร็วนะคะ โทรคมนาคมมุกดาหารค่ะ ขอบคุณค่ะผู้ให้การสนับสนุนท่านต่อไปค่ะจาก โรงพยาบาลมุกดาหารค่ะ ผู้แทนจากโรงพยาบาลมุกดาหารค่ะเชิญค่ะ มาทั้งคณะเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับลำดับต่อไปครับ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารนะครับวันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารมาเองเลยนะครับ
ค่ะ ผู้ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานของเรานะคะคือท่านนี้เลยนะคะ
ครับ ตั้งแต่ก่อนจัดงานระหว่างจัดงานและก็ภายหลังการจัดงานครับ
ค่ะ และตลอดไปเลยนะคะจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ผู้ให้การสนับสนุนลำดับที่ 6 ค่ะสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหารค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอเชิญผู้สนับสนุนการจัดงานของเราทั้ง 6 ท่านนะคะถ่ายรูปรวมอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ นี่คือผู้ให้
ขออนุญาตทีมจากโรงพยาบาลฝั่งนี้หน่อยนะครับ
ค่ะ และนี่คือผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานของเรานะคะให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะขาดท่านคือไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าท่านมีความยินดีที่ช่วยในการสนับสนุนกิจกรรมงานของเราค่ะ
ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระวิทูลวชิรโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร เจ้าอาวาสวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรม พระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง กราบเรียนท่านวัฒนธรรม จังหวัด มุกดาหารท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชนกับผมนายชายสิทธิ์สุวรรณโชตินายอำเภอเมืองมุกดาหาร ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่วันนี้ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน นมัสการพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดา ภายใต้โครงการพัฒนาการตลาด กิจกรรม และประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวกีฬาและนันทนาการจังหวัดมุกดาหาร สู่ความยั่งยืน กิจกรรมพิธีสรงน้ำพระราชทาน พระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดา ในงานสืบสานบุญประเพณีสงกรานต์ในวันนี้ การจัดการนมัสการพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดา ถือเป็นงานที่สำคัญของจังหวัดมุกดาหาร เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานน้ำสงฆ์ พระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดา นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ การจัดงานครั้งนี้ ทำให้ผมทราบถึงการบูรณาการของทุกภาคส่วน โดยมีกิจกรรมที่หลากหลายมิติ ทั้งมิติศรัทธา มิติความเชื่อ มิติวัฒนธรรม และมิติสถาบันพระมหากษัตริย์ เสริมพลังความเข้มแข็งของสถาบันหลักของชาติ ช่วยกระจายรายได้สู่ชุมชนและท้องถิ่น สนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรม ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามให้คงอยู่สืบไป ผมขอชื่นชม และขอกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์จังหวัดมุกดาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านเจ้าคุณพระวิทูลวชิระโมลี ที่เมตตาให้ความอนุเคราะห์สถานที่จัดงาน ขอบคุณหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ตลอดจนพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุน และร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ ขอให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอรวมจิตรวมใจทุกท่าน เปิดงานนมัสการ พระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหาร ภายใต้โครงการ พัฒนาการตลาด กิจกรรม และประชาสัมพันธ์ด้านการท่องเที่ยวกีฬา และนันทนาการจังหวัดมุกดาหาร สู่ความยั่งยืน กิจกรรมพิธีส่งน้ำพระราชทาน พระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหาร ในงานสืบสานบุญประเพณีสงกรานต์ณบัดนี้
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาร่วมงาน
ผมขอให้ทุกท่านได้น้อมจิตน้อมใจประนมมือ อธิษฐานน้อมนำความมงคลเข้ามาสู่กายและจิตครับ และผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีพร้อมท่านวัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร ได้ประกอบพิธีส่งน้ำพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหารจำลองณบัดนี้ครับ
หนึ่งช็อตเดียวเลยนะคะ
พวกเราอนุโมทนาสาธุนะครับสา
สาธ
ธุุ ไม้ร่วมมือกำลังศรัทธาจากพี่น้องประชาชนชาวมุกดาหารจังหวัดใกล้เคียงและพี่น้องจากสปป.ลาว
ทั้ง3วันนะคะทุกท่านก็จะได้รับชมกิจ